จริงๆคุณ น่ารักดีนะ แต่เสียดายไม่น่าขี้เมาเลย
คุณตำรวจ เฮ้ย นี่ปืนนะเว้ย บอกให้ถอยออกไป
ยกมือขึ้น อีกไม่กี่ชั่วโมงจะได้ชมซีรีส์ My Sassy Girl ยัยตัวร้ายกับนายกระจั๊วะนะคะ ที่หลายคนตั้งตาเกาะขอบจอแก้วรอดูเวอร์ชันนี้นะคะ โอ้โห ถือว่าได้นักแสดงอย่างแก้วจริญญา ประกบคู่กับเบสณัฐสิทธิ์ค่ะ มาคอยสร้างสีสันก่อนที่จะได้ชมตอนแรกกันนะคะ ขอให้นักแสดงนำเขาพูดถึงคาแรคเตอร์ที่ตรงกับชีวิตจริงกันก่อน รับรองว่าสนุกขำกวนเศร้าโรแมนติก มีทุกอารมณ์ละค่ะ
คือนางเอกก็จะมีความแบบเออรักความยุติธรรมอย่างงี้ก็คือมีความคล้ายกันแต่ว่า ในส่วนที่ไม่คล้ายก็คือนางเอกจะเป็นคนที่แบบโพล่งไปเลยแต่ตัวหนูก็จะแบบเออเห็นเห็นว่าเออไม่ถูกต้องแหละก็คือไม่ชอบแหละแต่ว่าจะไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัว
เราใช้วิธีการที่ soft กว่านั้นเนาะ
soft กว่านั้นใช่
มันก็มีบางส่วนที่เหมือนนะครับ แต่ว่าหลาย ๆ อย่างก็ไม่เหมือน ผมว่าตัวละครตัวนี้ตอนที่คุยกับพี่เดย์ผู้กำกับก็เราก็ตีความว่าเอ้ยมันเด็กเหมือนกันนะเนี่ย ที่ยังแบบเชื่อในความคิดอะไรแบบนี้อยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ผสมผสมปนเปกันเข้าไป แต่มันก็ไม่ได้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะครับ
ห้ามพลาด My Sassy Girl ยัยตัวร้ายกับนายกระจั๊วะทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา สองทุ่มออกอากาศทางช่อง True ASIAN MORE หมายเลข หนึ่งสองศูนย์ และ สองสามเก้า ติดตามชมย้อนหลังได้ค่ะทาง True Visions Now และ True ID Plus
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ